ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ แอดมินสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้นอยบวกลาวเด้อจ้าเด้อฮานอยบวกลาวพัฒนานะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย แอดมินฝากให้เด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องนำให้เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทั้งร้านอยากจะอุดหนุน สบู่ ระเบิดขี้ไคลคุณต้าเร่งผิวขาวครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะ กาแฟเพื่อสุขภาพเขาชะงุ้มและโมโนบำรุงสายตา เขาชะงุ้มช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยสบู่ล้างหน้าสมุนไพรใบบัวบก สมุนไพรทองคำยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ เด้อจ้าเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่ มีปัญหาทางช่องปาก ปวดเหงือกปวดฟันปากร้อนในปากเป็นแผล เคี้ยวน้ำแข็งไม่ได้ ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยแนะนำยาสีฟันเด้อจ้าเด้อยาสีฟันสมุนไพร สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านผู้ชมเห็นผลตั้งแต่หลอดแรกนะคะ เอาสำหรับท่านใดที่สั่งของทางร้านไปแล้วเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้คุณแม่เพิ่นโทรมา ของบ่ฮอดจักเทื่อท่านใดที่ยังบ่ทันได้รับของโทรมาเด้อจ้าเด้อแอดมินอาจจะลืมส่ง เมื่อวานนี้คุณแม่โทรมาว่าสั่งครีมไปเก็บเงินปลายทางบ่ฮอดจักเทื่อตั้งแต่เดือน พฤษภาคมท่านผู้ชม แม่นอยู่บ่ถ้าแอดมินส่งไปแล้วเป็นหยังคือสินานฮอดแท้ บ่ได้ส่งท่านผู้ชมหนูน้อยลืม ลืมส่ง อ่าคุณแม่โทรมาสั่งไว้หลายมื้อแล้วเนาะอ่าพอครีมบ่ทันได้เข้า แอดมินน้อยก็ลืมบัดนี้ก็หลายคนสั่งแม่นบ่ล่ะท่านผู้ชมหนูน้อยก็ลืม ท่านใดที่สั่งไว้บ่ทันได้รับของนั่นอ่าโทรเข้ามาสั่งใหม่เด้อจ้าเด้อแอดมินก็หลงๆลืมๆเนาะจ้ะเนาะ เอาจังใดมื้อนี้ก็สิจัดส่งให้เด้อคุณแม่เด้อ เมื่อวานนี้เอ่อพี่ท่านหนึ่งเพิ่นก็โทรมาสั่งครีมเพิ่มเพิ่นสั่งสบู่กับครีมน้อยๆไป อ่าอยู่อยู่ราชบุรี เมื่อวานนี้โทรมาตอน เดึกแล้วเด้ท่านผู้ชม สองสามทุ่มแล้วเพิ่นโทรมาสั่งของ สั่งครีมไปสองชุดอ่าพี่เพิ่นว่า คนทักว่าหน้าไปใส่อีหยังมาคือดีขึ้นคือขาวว่าซั่น อ่าพี่เพิ่นก็เลยโทรมาสั่งไปอีกสองชุด หมู่อยากใส่นำ บ้านได้เบิดตลับอยู่เห็นผลแล้วท่านผู้ชมสำหรับครีมฝ้าขาวสำหรับท่านใดที่สนใจก็ ลองไปใส่เบิ่งเด้อจ้าเด้อครีมฝ้าขาวแพ็กเกจบ่งามแต่ว่า ของดีเด้อจ้าเด้อแพ็กเกจไม่สวยนะคะจะเป็นตลับแบบนี้สำหรับครีมฝ้าขาวนี่เป็นครีมยาเด้อจ้าเด้อเป็นครีมยารักษาอาการ ผิวหนังโดยเฉพาะเนาะจ้าเนาะท่านใดที่มีปัญหา ด่างดำบนใบหน้านี่รอยสิวรอยแผลเป็นเนี่ย มันจะซอยลบรอยสิวรอยแผลเป็นรอยจุดด่างดำบนใบหน้าเด้อจ้าเด้อเฮ็ดให้ใบหน้าเฮาเนี่ยอ่าเรียบเนียนรูขุมขนกระชับหน้าเด็กลงด้วยนะคะเนี่ย แต่ว่าใส่เฉพาะกลางคืนเท่านั้นเด้อจ้าเด้อใช้แล้ว หน้าไม่แสบไม่แดงไม่คัน เด้อจ้าเด้อ ออกแดดหนาบ่แสบบ่แดงบ่คันนำ ใช้เฉพาะก่อนนอน เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีก็ เบอร์เดียวกันเด้อจ้าเด้อ เมมเบอร์เพิ่มเพื่อน ทักไลน์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ถ้าอยากเข้ากลุ่มก็ทักไลน์เข้าไปบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเด้อจ้าเด้อขอเข้ากลุ่มฟรีนำแอดมินหนูน้อยแน่แอดมินหนูน้อยก็จะเชิญเข้าเด้อจ้าเด้อเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะในกลุ่มไลน์นั่นก็จะมีแนวทางตัวเลขฮานอยลาวไทยเด้อจ้าเด้อฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อวานนี้ บ่ยอมหลุดเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ไม่ยอมหลุดนะคะเด่นสองและสามมาครบ มาตามนัดเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าสามนั่นได้เฉพาะสายหลุดเด้อจ้าเด้อสามเจ็ด สำหรับสองนั่น เจาะแตกที่สองห้าตัวกลับ เด้งบนอีกหนึ่งห้าเด้อจ้าเด้อ เด้งบนอีกหนึ่งห้าสามตัวแตกสามห้าหนึ่ง แล้วกับแปดสองสายหลุดรอบ วี ไอ พี นะจ๊ะเนาะ ท่านใดที่ถือดีใจนำท่านใดที่ยังบ่ท่านถือ สู่กันต่อไป แอดมินเคยบอกไว้ทุกคลิปว่า สิบห้าคู่วินอย่าเลือกคู่ ให้เอาทุกคู่ ถ้ามา คือเมื่อวานนี้ถ้าเฮาบ่ทิ้งนะจ๊ะเนาะเฮาก็สิได้บนล่างเห็นบ่ท่านผู้ชมดีใจกับทุกๆท่านที่ถูกรางวัลหลายท่านเพิ่นก็บอกว่าได้ค่ากับข้าวอยู่เด้อจ้าเด้อได้ค่ากับข้าวทุกวันได้ค่าปลาทูทุกวันแอดมินหน่อยดีใจนำเด้อจ้าเด้อบางท่าน เพิ่นบ่ได้เล่นหลายเด้อจ้าเด้อเพิ่นเล่นทุกวัน ห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่ เพิ่นเอาค่ากับข้าวนะจ้าเนาะ ท่านผู้ชมสำหรับอ่ามื้อนี้มีลาวเด้อจ้าเด้อสังเกตดูนะคะ ลาวพัฒนา เข้ามาสามงวดติดแล้วบ่ท่านผู้ชม ในตารางนี่เนาะจ้ะเนาะในตารางน้อยมัดรวม รู้สึกว่าเข้ามาสามมือติดแล้วเนาะจ้ะเนาะ สังเกตไหมว่าเข้าในชุด เด่นเน้นเจาะ นะคะสังเกตเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สามวันที่ผ่านมาลาวพัฒนา เข้าเด่นเน้นเจาะเด้อจ้าเด้อเอาสังเกตเบิ่งท่านผู้ชม สำหรับแนวทางเลขฮานอย ก็เดินทางมา เก้าวันติดติดแล้วนะคะแอดมินให้ระมัดระวังอยู่เด้อจ้าเด้อวันนี้วันจันทร์ อยากให้ คุณพ่อคุณแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าแนวทางเดินทางเข้ามาเก้าวันติดติดแล้วอยู่ในช่วงอยากจะหลุดแล้วเด้อจ้าเด้อ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขในตารางนะคะ สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะเลขในตารางนะคะ เด่นสองและสามวิ่งรูดสองนะคะวิ่งรูดสองตัวเก้าด้วยจ้าเด้อ หกชุดเด่นสอง สาม สอง สี่ สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่งและเก้า ศูนย์นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นอยบวกลาวพัฒนาเด้อจ้าเด้อ นอยบวกลาวพัฒนาประจำวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้า ร้อยหกสิบหกเด้อจ้าเด้อ วันไหนมีลาว นำไปเป็นแนวทางลาวได้นะคะเพราะตัวเลขสัมพันธ์กันอยู่เข้า บ่อยมากเด้อจ้าเด้อซึ่งงวดที่ผ่านมานั้น สามตัวแตกห้าหกหนึ่งเด้อจ้าเด้อเอาสังเกตเบิ่งลาวพัฒนาเข้า ในชุดเด่นมาจ้ะเนาะเข้าในชุดเด่นเน้นเจาะ สังเกตเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ถ้าน้อยบ่เข้า บ่ต้องนำไปเล่นลาวพัฒนาเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆทุกๆท่านโชคดีเฮงๆปังๆสุขคนเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ